ในพระวาจาบอกถึงเรื่องของการมองดูธรรมชาติ มองดูสิ่งสร้างเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราอะมันมีเครื่องหมายเสมอ
อืม
ตามนิสัยของผมนะผมเป็นเป็นคนไม่ชอบ
ครับ
ทำงานเบื้องหน้าเลย
ใช่
แม้กระทั่งการเทศบนพระแท่น
ครับ
แน่นอนว่าระหว่างวันอาจจะมีโอกาสตกอยู่ในบาป
อืม
หรือว่าถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่า
ครับ
เมื่อจบวันก็อย่าลืมคิดถึงพระ
SinapisTalk. Prison Word of God always.
สวัสดีครับพ่อต้อง
สวัสดีครับพ่อโจ
นี่เรามานั่งทำอะไรกันตรงนี้
เราก็จริงๆแล้วเราร่วมงานกันบ่อยมากเนาะ เราถ่ายต้องหลาย
<laughs>
อี พี แล้ว
เออวันนี้นี่ถือว่าแบบสบายๆแล้วกันเนาะเพราะว่า
เหมือนพิธีกรมานั่งคุยกันเนาะ
ใช่ เอ๊ะเราจะให้ใครรับบทพิธีกรหรือว่าเป็นผู้แบ่งปันดีเนี่ย
แบ่งปันไปแบ่งปันมาแล้วกัน
เป็นแบบเสวนา
อืม ถ้าในงานสื่อผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลังกล้อง
งานสื่อ ใช่แล้วก็เจอกันแบบไปเรื่อยตรงนั้นตรงนี้ช่วยอะไรกันไปนะ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้อ่าคุณพ่อมีอะไรจะแบ่งปันให้กับพี่น้องครับ
อืม จริงๆแล้วสัปดาห์เนี้ยมันเป็นท้ายๆของปีพิธีกรรมและ
ครับ
พระวาจาก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการกระตุ้นเตือนว่าให้เรารู้จักเตรียมตัวเตรียมพร้อมเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเตรียมอะอะไรที่มันเป็นการเตรียมทั้งหลายเนี่ยมันดีเสมอแหละ
อืมครับ
เพราะว่ามันคือทำให้เราพร้อมที่จะไปต่อ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมให้พร้อมฉุกละหุกขึ้นมาบางทีมันก็แทนที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ สี่สิบ ห้าสิบ ได้แค่ครึ่งหนึ่ง
อืม เตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะว่าอย่างนั้นก็ได้
อ่ะแน่นอนทุกเรื่องไม่ว่าเราจะเข้าที่ทำงานใหม่หรือว่าจะเริ่มต้นทำกิจกรรมกิจการต่างๆ
ครับ
ถ้าเตรียมอย่างดี เนื้อหาอย่างพ่อโจอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ไปให้ความรู้อบรมตามคณะต่างๆเนาะพ่อโจก็ต้องเตรียม PowerPoint
ครับ โหเตรียมหนักเตรียมนานเลย
และเตรียมมากด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราเอาไปพูดอะเชื่อมั่นว่าเราเตรียมร้อยเนี่ยพูดอย่างมากก็
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เตรียมไว้ก่อน
แน่นอน เพราะว่ามันด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง ด้วยบริบทณวันนั้น ด้วยกลุ่มที่เราไปพูดจริงๆเนื้อหามันมีมากมาย
อืม ครับ อืม
ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยเราถ้าเราพร้อมอะแต่ไม่มีวันนั้นหรอก
ไม่มีวันที่มันพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ บอกว่าพรุ่งนี้พร้อมตายไหมอะ
อืม
ก็ไม่มีหรอก ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
มันไม่ อ่า นอกจากว่า เออ เป็นนักบุญจริงๆอะ เกิดมาเป็นนักบุญ
อืมอืม อืม
แต่สำหรับผม ผมก็ไม่มีหรอกวันที่พร้อมเนาะ แต่ว่า
อืม
จะเตรียมยังไงให้มันดีพอ เพียงพอที่เราจะมีโอกาสได้ ได้ไปอยู่กับพระ
อืม ก็คือใช้คำว่าอาจจะไม่พร้อม แต่อย่างน้อยให้มันเตรียมพอ
ใช่ เตรียมอย่างดี
พอ
ดีเพียงพออ่ะอืม
พอมันดีพอเนี่ย ในเวลานั้นนะที่มันไม่พร้อม มันจะทำให้เกิดความพร้อมได้
ใช่
ถ้ามันได้เตรียมอะไรมาบ้าง อย่างเงี้ยเนาะอ่า
อืมใช่ครับ ก็จริงๆแล้วพระวาจาในวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนึงเนาะ เรื่องของเครื่องหมาย
ครับ
เครื่องหมายกาลเวลา
อืม
ในพระวาจาบอกถึงเรื่องของการมองดูธรรมชาติ มองดูสิ่งสร้างเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราอ่ะ มันมีเครื่องหมายเสมอ
อืม
ไม่ว่าเราจะเจอผู้คนเนาะบางทีเขาแค่สิ่งหนึ่งมาสะกิดก็ทำให้จิตใจคนมันเปลี่ยนได้เนาะ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำเดี๋ยวนี้เราปัดหน้าหน้าฟีดตาม Facebook ก็จะมีถ้อยคำเตือนจิตเตือนใจเราเสมอพวกนี้มันเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งนะที่คอยกระตุ้นเตือนเราขัดเกลาเราเสมอว่า
ครับ อืม
เอ้ยเราต้องกลับมาเราต้องทำดีเราต้องช่วยเหลือผู้คนเราต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ครับ
มันมีสิ่งที่มันแบบมันเตือนเรามากมายผมเชื่อว่านี่แหละมันคือเครื่องหมายอย่างหนึ่ง
เมื่อกี้ผมก็ชอบนะที่พูดถึงเรื่องเรื่องเตรียมพร้อมอะนะ
อืม
แต่บางครั้งที่บอกว่าเอ้ยบางทีมันก็ไม่พร้อมอะนะ
อืม
แต่ว่าการที่เตรียมเตรียมไว้ก่อนอะเตรียมบางทีจะเตรียมไว้เยอะไว้ก่อนไม่ได้ใช้ก็ตามเพการเตรียมบางครั้งบางครั้งมันทำให้เราก็เฮ้ยมันก็รู้สึกเพียงพอนะความไม่พร้อมมันมาถึงเราก็โอเครับได้ละ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับ
จริงแต่ว่าจริงๆแล้วความความไม่พร้อมอ่ะมันมีเสมอ
อืม
แม้ว่าเราจะเตรียมอย่างดีแล้วก็ตามแต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยเราจะสังเกตไหมว่าคาทอลิกเราเสมอๆเลยเราจะขอพรพระ
ใช่
ซึ่งเป็นมันเป็นทัพเหมือนเสริมทัพเนาะ
อ่า
เสริมกำลังใจเนาะ
ครับครับ
ว่าให้เราสามารถที่จะทำหน้าที่ทำบทบาทตรงเนี้ยได้อย่างดีก็เลยทำให้ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกไม่พร้อมเนี่ยอย่าลืมคิดถึงพระ
อ่าเพราะพระองค์เป็นความสมบูรณ์พร้อมสุด
อ่ะใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ไม่ใช่แค่ไปเสริมเหมือนพระทั่วไปที่ให้สบายใจนะแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ให้เลย
อืม แล้วก็มั่นใจว่างานที่เราจะทำต่อจากเนี้ยมันเป็นงานที่ผ่านทางพระจริงๆอ่ะ
นะรวมทั้งสิ่งที่เราทำนี้อยู่นะ SinapisTalk
ใช่ใช่
หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณพ่อต้องกำลังทำผมกำลังทำเป็นพระจิตเจ้าเป็นงานของพระองค์ซึ่งบางครั้งก็บอกได้ว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
อืม อืม
ว่าจะมานั่งทำตรงนี้หรือว่าตอนเป็นเณรจะมีไหมเอ้ยจะต้องมาทำสื่อหรือผมจะต้องมาทำงานฝ่ายสังคมมันไม่มีในหัวกันเลยนะสารภาพกันเลย
อืม ใช่เพราะจริงๆแล้วตามนิสัยของผมเนี่ยผมเป็นเป็นคนไม่ชอบ
ครับ
ทำงานเบื้องหน้าเลย
ใช่
แม้กระทั่งการเทศบนพระแท่นมันเป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมลังเลมากเลยนะที่ผมตอนที่ผมตัดสินใจบวชอ่ะ
ครับ ครับ
ผมไม่ไม่ชอบการมา present การอยู่หน้าผู้คนการแต่ผมท้ายที่สุดแล้วอะเหมือนพระก็เตรียมให้เราพร้อมนะ
อืม ครับ
มันก็มีวิชาเตรียมเทศเนาะวิชาเทศก็ทำให้เราได้ฝึกเนาะเหมือนพระก็เตรียม
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ทีละนิดทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเออเริ่มที่จะเหมือนงานสื่อผมเป็นคนไม่รู้เลยแล้วก็ยอมต้องยอมรับว่าน้องๆในยุคสมัยเนี่ยคือเก่งจริงนะ
ก็ต้องมาเริ่ม เอาจริงเก่งจริงนี่ชื่นชมเลย
อ่ะ ผมว่ามันแบบเออมันพระเนี่ยเตรียมเราจริงๆนะแล้วก็เป็นตัวเราเองเนี่ยที่วันหนึ่งเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมแล้วเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันแบบต่อยอดแล้วก็ support งานที่มันจะเกิดขึ้นไปเรื่อย
อืมแต่ที่สำคัญคือความช่วยเหลือของพระเจ้า
ๆใช่
หรือพระจิตเจ้า
พระช่วยเราตลอดอยู่แล้ว
นะแล้วก็จะเรียกได้ว่าเป็น มันก็ตรงกับสัปดาห์เนี่ยที่อีกสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าต่อไปก็เตรียมรับเสด็จแล้วนะซึ่งเน้นให้เราว่าต้องพร้อมเพราะเราไม่รู้ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่
อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
ถ้าพองถ้ามองภาพใหญ่โอ้โหเราต้องต้อนรับพระเจ้ากลับมาไม่รู้เมื่อไหร่แต่ทุกๆวันเราต้อนรับพระองค์ในทุกวันนะขอให้พระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเสริมกำลังเราในการทำงานใช่ไหมฮะพี่น้องก็มีงานเต็มไปหมดบางคนเฮ้ยต้องเผชิญกับอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม อืม
จะกล้าไหมจะทำอะไรหรืองานประจำที่ทำทุกวันจะต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืม อืม
ก็ให้พระเจ้าได้เข้ามาเสริม
อืม
กำลังเสริมพลังให้มันพอมีแรงพอที่จะพร้อมเจออะไรเข้ามาเจออะไรที่มันหนักหรือบางครั้งสิ่งที่ไม่อยากเจอ
ผมว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือทุกบ้านแหละที่เป็นครอบครัวคริสตชนเนาะพ่อแม่จะปลูกฝังให้ลูกสวดเช้าสวดก่อนนอนเพราะอะไรก็ผมว่าน่าจะเป็นพื้นฐานตรงเนี้ย
อืม ไปเรื่อย
คือ ทุกกิจกรรมตลอดทั้งวันเราจะมีพระอยู่เสมอแล้วก็ขอให้พระเนี่ยได้เป็นพละกำลังให้กับเราในการทำหน้าที่ประจำวันแน่นอนว่าระหว่างวันอาจจะมีโอกาสตกอยู่ในบาป
ๆครับ อืม
หรือว่าถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีบ้างแต่ว่า
ครับ
เมื่อจบวันก็อย่าลืมคิดถึงพระ
ขอบคุณพระองค์ด้วย
ใช่ในกิจการตลอดวันถ้าวันนี้มันดีก็ขอบคุณพระ
ก็ต้องขอบคุณนะ ใช่
ถ้าวันนี้มันไม่ดีก็ขอโทษพระ
ขอโทษ
แต่คิดถึงเช้าคิดถึงเย็น
อืม
มันเป็นการซึมซับแล้วก็ปลูกฝังเนาะในใจเราให้มีพระอยู่เสมอเนาะ
ดี ใช่ ใช่ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายรายการแหมจริงๆยังไม่อยากรีบจบนะแต่ก็เอาละยังมีโอกาสอีกเยอะที่จะได้มาแบ่งปันกันอีกในช่วงสุดท้ายคุณพ่อต้องมีอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้กับพี่น้องไหมอย่างน้อยเจ็ดวันเนี้ยทำให้เขาได้มีพลังหรือได้คิดถึงพระองค์มากขึ้นได้เสริมให้เขาพอให้เขาพร้อมแหละ
อืม ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วไม่ว่ากิจการอะไรก็สุดแล้วแต่ที่เราทำอะแม้เราจะมีศักยภาพในการที่จะทำมันอย่างดีเนาะแต่บางทีก็ใช่ว่าทุกครั้งที่เราทำมันจะดีเสมอ
ครับ อืม
มันจะพร้อมเสมอหรือว่ามันจะเกิดผลเสมอแต่ผมเชื่อว่า backup ที่ดีมันก็ต้องมีเนาะพระเนี่ยจะเป็น backup ที่ดีให้กับเราเสมอๆในทุกกิจการทุกครั้งเวลาที่เราจะไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยแค่เดชะพระนามมันคือการสวดภาวนาแล้วการเดชะพระนามคือคือการคิดถึงพระเพราะว่าคำภาวนาคือการคิดถึงพระเนาะ
อืม ใช่
ไม่ใช่ท่องกันแบบ
เป็นเป็นความสัมพันธ์พระเจ้าอยู่กับเรา
ใช่ ใช่ครับมันไม่ใช่บทบทภาวนาที่แบบเราท่องกันทุกวันแต่เราก็พูดเหมือนเหมือนนกแก้วอ่ะ
อันนั้นมันท่องจำ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วใจเราถ้าคิดถึงพระมันคือคำภาวนาเนาะและเป็นคำภาวนาที่ดีกว่าการท่องจำด้วยซ้ำไป
อืม นะคิดถึงพระองค์อาจจะสั้นๆอย่างน้อยด้วยการเดชะพระนาม
อ่า ใช่ครับ
พระเจ้าประทับอยู่กับเรา
สมัยที่ผมเป็นเณรอ่ะมีเขาเคยทักผมนะพอดีเนื่องจากว่าตอนนั้นผมเป็นเณรแล้วผมก็ไปนอนอยู่ที่พื้นในวัดเขาก็ทักผมวันนั้นผมก็เข้านอนแล้วอยู่บนห้องนอนเสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็อยู่บนเตียงแล้วผมก็เดชะพระนาม
ครับ ครับ
เพื่อนข้างๆก็หันมาถามว่าเอ็งสวดเวลาเอ็งสวดเอ็งนอนได้ด้วยหรอมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อวัชศิลป์เนี่ยเขาก็ให้คำตอบกับผมนะเขาบอกว่า
ครับ
จริงๆแล้วเราสวดอะเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่รู้หรอก เพราะว่าบางทีเราเหนื่อยมากๆอะการนอนสวดอะมันก็ไม่แปลกไม่ได้มีข้อกำหนดเนาะว่าเราจะทำอะไรอยู่แล้วเราสวดไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคำภาวนาทุกคำภาวนาไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนอะใจถ้าคิดถึงพระเราทำได้เสมอ
ขอบคุณคุณพ่อต้อง ว่าเราต้องคิดถึงพระองค์เสมอและการคิดถึงพระเจ้า
อืม
เพราะว่าเราเกิดมาจากพระองค์และงานการก็เป็นงานที่ต้องรับใช้พระองค์นะ ก็จะมาเสริมพลังให้เรานั้นอย่างน้อยมีความพอมีความพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ
อืม อืม
เอาละครับ แล้วก็ช่วงปิดรายการวันนี้ผมให้คุณพ่อต้องปิดรายการนะครับ อ่า คุณพ่อปิดรายการกับพวกเราเลยครับ
ก็ฝากช่อง HOPE Studio by CSCR นะครับในช่อง YouTube นะครับเราก็อยากให้ผู้ติดตามเยอะๆหน่อยก็พยายาม ก็เข้าไปกดกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับแล้วก็ติดตามรายการของเราได้ทางช่อง Facebook สังฆมณฑลราชบุรีนะครับเนื่องจากว่าเพจของเราอ่ะมันรวมเพจไปแล้วเนาะฝากติดตามเพจสังฆมณฑลราชบุรีด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับพระเจ้าอวยพรเช่นกันครับ